ซิก ทีนนะฮะ ความรู้ทั้งหมดนี้นะครับเดี๋ยวจะ บอกแหล่งที่มานะครับ อันนี้ซิกทีนจะเป็นรูปสีเหลืองแบบนี้นะครับ คล้ายๆกับบุษราคัมนะสีเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอัศจรรย์เรื่องราวของอัญมณีและหินสีนะครับผมก็จะข้อมูลก็จะเรียบเรียงมาจากเล่มนี้นะครับซิกทีนนะครับก็จะเป็นอ่า หินที่มีความใส่แล้วรู้สึกกระปรี้กระเปร่านะครับแล้วก็ทำให้เกิดกำลังใจและเกิดความเชื่อมั่น เป็นภูมิคุ้มกันได้เป็นอย่างดีนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพในการเผาผลาญเรื่องราวของอาหารที่เรากินไปนะครับ ช่วยให้เราอ่อนวัยทั้งร่างกายและจิตใจ แค่นั้นไม่พอครับเป็นหินสำหรับคนที่เกิดเดือนพฤศจิกานะ หรือหินสีเหลืองเนี่ยคนคนญี่ปุ่นนะฮะเขาเรียกว่าคริสตัลอ่าสีเหลืองนะครับ เป็นหินที่เกิดธรรมชาติ แล้วก็มีอยู่น้อยมากนะครับ ทำให้ความร้อนบางอย่างนะ หรือ